อยากวาดภาพดิจิตอลแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง เคยวาดบนกระดาษ อยากลองเปลี่ยนเทคนิคใหม่ๆดูบ้าง แต่ก็ไม่มั่นใจเลยว่าจะวาดได้ไหม อยากวาดดิจิตอลต้องมีพื้นฐานการวาดด้วยหรือเปล่า คอร์สเรียนของเรามีคำตอบให้ค่ะ คุณจะได้เรียนกับพี่หมูฝันจาก Numoofun Art Channel เจ้าของช่อง YouTube Numoofun ที่มีประสบการณ์การสอนมามากกว่า ห้า ปี และเชี่ยวชาญทางด้าน digital art กับคอร์สเรียน Realistic portrait Digital Art คอร์สเรียนระดับพื้นฐานสู่การสร้างรายได้อย่างมืออาชีพ เรามีปรับพื้นฐานให้ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานการวาดเส้น พื้นฐานการใช้สี ทฤษฎีสีต่างๆ และเรายังมีปรับพื้นฐาน Procreate ให้ฟรี เนื้อหาของเรานะคะก็จะมีตั้งแต่สัดส่วนและอนาโตมีของใบหน้า การวาดโครงสร้างของใบหน้า สัดส่วนและอนาโตมีของตา จมูก ปาก อีกทั้งเรายังเน้นในเรื่องของเนื้อหาการวาดเส้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดเส้นตา จมูก ปาก หู หรือว่าส่วนอื่นๆ เราก็มีสอนให้ค่ะ พอเราเข้าใจในเรื่องของเส้นแล้ว เราก็จะมีการปรับพื้นฐานในเรื่องของการแรงเงา และทฤษฎีสีค่ะ ในบทเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการลงสีที่เจาะลึกเป็น part ค่ะ เช่น การลงสีตา การลงสีปาก การลงสีจมูก และการลงสีผมค่ะ อีกทั้งคอร์สของเรานะคะ ก็ยังมีวิธีการลงสีเสื้อผ้านะคะ พอเราเข้าใจในเรื่องของการลงสีในส่วนต่างๆแล้ว เราก็จะมายกตัวอย่างวิธีการลงสี portrait กันค่ะ จากนั้นพอเราเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมีเอฟเฟกต์นะคะ ที่ทำให้งานของเราดู advance มากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ ก็จะมีคำแนะนำจากผู้สอนค่ะ น้องๆนะคะ จะได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานนะคะ ไปจนถึงการต่อยอดผลงานในอนาคตค่ะ และในคอร์สเรียนของเรานะคะ ยังมีวิธีการสร้างรายได้จากการวาดภาพนะคะ มาแนะนำให้กับน้องๆค่ะ น้องๆก็จะได้เทคนิคต่างๆนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการลองผิดลองถูกค่ะ เพราะในคอร์สเรียนของเรานะคะ ได้หาวิธีให้น้องๆนะคะ พัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วที่สุดค่ะ คอร์สเรียนนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจวาดภาพคนเหมือนนะคะ แล้วก็อยากเรียนรู้เทคนิคดิจิตอลค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่อยากเรียนรู้อนาโตมีสัดส่วนและทฤษฎีต่างๆ ในงานศิลปะ และผู้ที่อยากจะพัฒนาทักษะการวาดภาพของตัวเองเพื่อสร้างรายได้ค่ะ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ